เทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอานั่งพับเพียบไป ขอเจริญพรญาติโยมโยมชายโยมหญิงมาถือศีลปฏิบัติธรรม3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็เก็บเล็กผสมน้อย การปฏิบัติธรรมกรรมฐานเดี๋ยววันนี้จะ อธิบายให้ฟังนะในพระไตรปิฎก ความจริงวันนี้จะต้องเอาของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์พุทธเจ้า500 ชาติซึ่งเป็น ชาติของพุทธเจ้าจากการที่พระองค์ บรรยายให้พระฟังแล้วก็ เขาก็ ย่อมาให้นะครับไม่มีพระองค์ไหนรู้ถึงอดีตชาติพระองค์หรอกพระองค์ต้อง เทศเองถึงจะรู้นะครับดังนั้นเป็นเรื่องจริงพอๆกับ พระไตรปิฎกนะครับ แต่ของ อันนี้เมื่อเช้าเมื่อกลางวันเนี่ยวันนี้เป็นวันพระเมื่อกลางวันก็ เทศเรื่องนี้แต่ดูน่าสนใจเพราะเป็น คำที่เราชอบพูดบ่อยๆนะครับ เรื่องนี้อยู่ในหน้า110นะครับ เรื่องหัวข้อเรื่องว่าเรื่องที่ไม่ได้ตรัสบอกมีมากมาย ผู้ดงนะครับ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับณป่าไม้ประดู่ลาย ใกล้กรุงโกสัมพีลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงหยิบใบประดู่ลาย ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วตรัส กับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คือใบประดู่ลายเล็กน้อยที่เราถือไว้ กับใบที่อยู่บนต้นประดู่ลาย อย่างไหนจะมากกว่ากัน นะครับนี่เป็นที่มาของใบไม้ในกำมือนะครับ ที่ชาวไทยชอบพูด ใบไม้ในป่ากับใบไม้ในกำมือ และคนไทยก็แปลว่ารู้แค่ใบไม้ในกำมือพอ จากพระสูตรนี้ครับ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบประดู่ลายเล็กน้อยที่ทรงถือไว้มีประมาณน้อยที่แท้ใบ อยู่บนต้นประดู่ลายมีมากกว่า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องที่เราตรัสรู้แล้วแต่ไม่ได้บอกแก่ท่านทั้งหลาย ไม่ได้เทศอีกเยอะนะครับ มีมากกว่ามากฉันนั้นเหมือนกัน เหตุใดเล่าเราจึงไม่ได้บอก ก็เพราะว่าเรื่องนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ที่ไม่เทศน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเนี่ยที่พระไตรปิฎกรุ่นหลังเนี่ยรุ่นแรกเลยเนี่ยที่สังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ย จะมีไม่เยอะนะครับแต่พอ พอหมด ตั้งแต่เมืองนาลันทามาเนี่ยแล้วก็ ศาสนาพุทธในอินเดียซบ พระเจ้าจะมายุคอีกทีก็ยุคพระเจ้าอโศกแล้วที่มาสังคายนา ขึ้นมาใหม่ นะครับฟื้นฟูศาสนาพุทธขึ้นมาใหม่ก็ให้ลูกคือ พระมหินนั่นแหละไปบวชเป็นพระ แล้วก็ ไปเผยแผ่ที่ศรีลังกา นะครับไปเผยแผ่ที่ศรีลังกาก็เอาพระไตรปิฎกที่เหลืออยู่เนี่ย มาด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ย พระก็เอาขน แอบหนีอ่ะ คัมภีร์ต่างๆก็แอบหนีเพราะที่เราโดนก็เพราะพวก อิสลามเนี่ย เข้ามาล้างหมด นะครับแล้วพอรุ่นต่อมาก็ แตกเป็นหลายนิกายก็เป็นนิกายของมหายาน นิกายของเถรวาทของเราต้นฉบับเนี่ย ด้อยลงไปแล้ว จนพอมันเป็นมหายานมากพวกอิสลามก็มาตีที่เมืองนาลันทา เผาคัมภีร์อยู่3 เดือน นะครับ นี่คือความ แตกแยกนะครับและเมืองนาลันทานี่เป็นบ้านของพระสารีบุตรนะครับ แล้วก็ยังมีสถูปของพระสารีบุตรอยู่ อันนี้พอไปเนี่ยพระมหินก็เอา คัมภีร์มาเนี่ยเข้าไปที่ศรีลังกา เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอินเดียเนี่ยทรุดโทรมมากแล้วก็ พวกศาสนาพราหมณ์ก็ฟื้นฟู ก็เลยไปที่ศรีลังกาแล้วก็ ตอนแรกมันเป็นภาษาบาลีภาษามคธ พระไตรปิฎกเนี่ย ก็ไม่มีใครอ่านออกไม่เพียรรู้ก็ต้องแปลจากภาษาบาลีภาษามคธเป็นภาษาสิงหล นะครับเพราะอยู่ในลังกา ปรากฏว่าพอแปลไปก็ศึกษาแล้วภาษาสิงหลในสิงหลนะ สมัยก่อนก็มีสังคายนาก็ มีอรรถกถาคืออธิบายศัพท์ อรรถกถานี่คืออธิบายศัพท์ แต่โดยสไตล์โดย พิธีกรรมของ ลังกาเนี่ยเขาจะอธิบายอรรถกถาใส่ไมธวัตปิฎกมาด้วย มันก็เลยเยอะขึ้น แล้วก็คนในศรีลังกาในชีวิตประจำวันทำอะไรบ้างก็ใส่มาหมด ก็เลยเยอะเลยยาวดังนั้นคุณอ่านพระไตรปิฎกเนี่ย คุณต้องแยกว่าพระองค์เนี่ยเทศให้ใครฟัง เทศให้ฆราวาสฟังหรือเทศให้พระภิกษุฟัง ถ้าคุณอ่านพระไตรปิฎกคุณแยกตรงนี้ได้คุณจะไม่งง นะครับในเรื่องนี้เทศให้พระฟังนะครับ ตัดกับภิกษุทั้งหลายนะครับ ดังนั้นบอกสาเหตุที่พระ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลายเรื่องที่เราตรัสรู้แล้วไม่ได้บอกแก่ท่านทั้งหลายมีมากกว่านี้ฉัน นั้นเหมือนกันเหตุใดเล่าที่เราไม่ได้บอกเพราะว่าเรื่องนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ คำว่าประโยชน์ในที่หมายความว่าไง มันไม่ได้ทำให้คุณสงบแล้วก็เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ไม่มีประโยชน์ดังนั้นฟังให้ดีนะครับคุณฟังพระสอนที่ไหน สอนให้คุณสงบไหม สงบที่ไหนสงบที่กายสงบที่จิต ถ้าสงบเนี่ยคุณไปแยกที่ว่านิ่งกับสงบที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย เดินจงกรมในกายเคลื่อนไหวไม่นิ่งแต่จิตสงบ นั่งในกายนิ่งแต่จิตไม่สงบ คุณเดินกับนั่งเนี่ยคุณให้รู้เลยนะครับนิ่งกับสงบศึกษาเรื่องนี้ก่อน ก่อนที่จะไปถึงมีปัญญาหลุดพ้นนะครับ เพราะถ้านิ่งกับสงบแล้วมันก็จะประมวล ข้อมูลน่ะที่คุณได้จากการปฏิบัติคุณเห็นสภาวะที่มันเป็นจริงแท้ นะครับแล้วคุณก็ประมวลเอาข้อมูลนั้นมาประมวลด้วยการไม่มีอารมณ์ ที่เป็นอกุศลร่วม นี่คือหัวข้อที่พระองค์สอนพวกเรามาตลอดนะครับ แต่ที่เราอ่านแล้วมันยุ่งวุ่นวายแล้วก็พวกปริญญาก็เรียน ก็ต้องแปลเขาเรียกว่าแปลพระไตรปิฎกแล้วก็ต้องมีอรรถกถาคือ แปลศัพท์เพราะภาษามันเปลี่ยนตลอด และขยายความในพระไตรปิฎกนี่คือเรียกว่าขั้นอรรถกถา เพราะแปลขยายความอรรถกถาอีกเขาเรียกว่าขั้นฎีกา ขยายความฎีกาอีกก็เรียกว่าอนุฎีกาตั้ง4ขั้น อาตมาถึงบอกว่าโยมมาถามเรื่อง ศัพท์ภาษาเนี่ย โยมจะติดเลย เพราะเหมือนกับโยมกำลังเรียนเรื่องใบไม้ในป่า แต่จริงๆแล้วพระองค์สอนแค่ใบไม้ในมือ เอาแค่ สงบแล้วก็หลุดพ้นเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นนะครับ งั้นเดินให้ถูกทางเราสายปฏิบัติ เรามีแค่นี้เองนะครับ นั้นบอกตรัสรู้แล้วเพราะเรื่องด้วยไม่มีประโยชน์ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ คือไม่ออกจากกามคุณห้าเอง พรหมจรรย์คือการออกจากกามคุณห้า นะครับนี่พูดถึงพระ ดังนั้นท่านถึงผู้บอกการออกจากกามเป็นผู้ไม่ครองเรือน แต่ถ้าฆราวาสนี่ยังเป็นผู้อยู่ในกามอยู่ในเป็นผู้ครองเรือน ก็ประยุกต์เอา นะครับ ประยุกต์เอานะครับ แม้แต่ว่าอนาถาปิณฑกะก็ยังเป็นผู้ครองเรือน นางวิสาขาก็เป็นผู้ครองเรือนแต่ให้ไต่ระดับให้ได้ถึงพระโสดาบัน ให้เข้ากระแส ฟังให้ดีนะครับ ฟังธรรมะแล้วให้รู้เส้นทางว่าเรายังเป็นผู้ครองเรือนดังนั้น เราต้องลด สักกายทิฏฐิใน สังโยชน์10นะครับวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส3ข้อนี่ นะครับก็คือเป็นข้อที่พระโสดาบันละได้เด็ดขาด อาตมาก็บอกแล้ว10ข้อเนี่ยมาวัด Amphawan เนี่ยวางไว้ข้างหน้าวัดก่อน ฝึกละสักกายทิฏฐิก่อน ไม่มีตัวตนไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีอะไรทั้งนั้น เหลือแต่รูปกับนาม เดี๋ยวเราก็ไปละ เราอยู่ก็มาสร้างบุญวาสนาบารมี นะครับกตัญญูซื่อสัตย์ยุติธรรม นี่คือเรื่องของภาระทางโลกจะได้ไม่เป็นหนี้ใครเขา และทางธรรมก็คือรูปกับนาม ลดสักกายทิฏฐิ เพราะเดี๋ยวชาติใหม่เราจะเกิดเป็นไม่ใช่เกิดเป็นคนเดิมเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ ฉลาดหน่อยนะครับปฏิบัติธรรมคิดให้ฉลาดหน่อย เปลี่ยน mindset นะ ชาตินี้เราทำแค่นี้ก็โอเคเรียบร้อยจะดีจะชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนอะไรก็ว่าไปพอนึกขึ้นได้ก็ ทำใหม่ นะครับนี่คือเรื่องนี้ดังนั้นชัดเลยว่าพระองค์สอนแค่ ให้สงบแล้วก็มีปัญญาหลุดพ้น เรื่องอื่นเป็นเรื่องการตอบคำถามของฆราวาสเจ้าลัทธิอะไรทั้งหลายก็ว่ากันไป นะครับ ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคำนี้สำคัญ เบื่อหน่ายในทางพระเนี่ยไม่ใช่เบื่อหน่ายแบบ ชายหญิงนะครับเบื่อเหลือเกินรำคาญลูกรำคาญสามีรำคาญอะไรไม่ใช่ครับอันนั้นเบื่อหน่ายเนี่ยมันไม่มีปัญญา แต่เบื่อหน่ายคำนี้คือเขาเรียกว่านิพพิทาความเบื่อหน่ายในสังสารวัฏ ไม่รู้จบ มันไม่รู้จบ ตื่นขึ้นมาก็หิวแล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่หิมไม่รู้จบ นี่คือสังสารวัฏของความเป็นมนุษย์ นะครับรักโลภโกรธหลงไม่รู้จบ คนมีปัญญาก็รู้สึกเบื่อไม่อยากจะ อยู่ในสภาวะแบบนี้ ก็เกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายแล้วจะไปไหนเขาก็ ความสงบเข้าหาความสงบแหละ นะครับเข้าหาอยากสงบแหละ นะครับ นี่แหละ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายต้องเบื่อหน่ายเบื่อหน่าย ในสังสารวัฏนะครับ คลายความกำหนัดนี่คือความออกจากกาม คือห่างจากกามไปเรื่อยๆแต่อายุมากขึ้นผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านผิดหวังสมหวังมามากก็จะเริ่มอยู่คนเดียวได้แล้วอาตมาแปลคำนี้ก็คือ คลายความกำหนัดก็คืออยู่คนเดียวได้ นะครับ ให้โยมสบายใจไม่ต้องแปลสูง ความดับทุกข์นั่นคือมีกายกับจิตที่คุณต้องฟุ้งส่วนมากกายก็ไม่เป็นไร แต่มันจะมาทางจิตมากกว่านะ จิตกับอารมณ์ของจิต มีความสงบระงับความรู้ยิ่งความตรัสรู้ไม่เป็นไปเพื่อนิพพานเราจึงไม่บอกเพราะเหตุนั้น ที่ไม่เทศทั้งป่าเนี่ยที่รู้พงรู้ทั้งหมดแต่มันไม่มีประโยชน์ มันไม่เป็นไปเพื่อหลุดพ้นนิพพาน